วันนี้ว่าขอเสนอเมนูไข่น้ำจ้า ง่ายที่สุดตั้งแต่เคยทำมาเลยค่ะคุณผู้ชมนะฮะ มาดูวิธีการทำเลยจ้า ตอกไข่ไปเลยจ้า อุ้ยตายละ ว่าใช้3ฟองนะคะ น้ำปลานิดหน่อยพอค่ะ พริกไทย เยอะๆหน่อยชอบ อ้าว รสดี ผงโนยสวัสดิ์ปลายช้อน ฟ้าเขียวจ้า มาหา ตีเข้ากันเลยคุณผู้ชม ใครจะตีด้วยไม้หน้าสามก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้วยมันจะแตก เริ่มกวนกันแล้วอ่ะ ได้ที่แล้วแหละคุณผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวเรานำไข่ไปเจียวก่อนเลยจ้า เพราะน้ำตาฉันมีค่า มันร้อนแล้วจ้าใส่ไปเลย อาจจะหลังต้องเหตุจำเป็น ไม่อยากหลังให้ความหลังที่เก่าไป ไปจะไปเราเจียวไข่ก่อนนะคะ เพื่อที่เราจะมาทำไข่น้ำ ไข่น้ำก็ง่ายอย่างคุณผู้ชมนะคะ แค่เอาไข่เจียวแล้วก็มา ทำน้ำ ต้มจืดแล้วก็ใส่ลงไปก็ได้ละ อุ้ยหอมค่ะ หอมหวน โอ้ ไข่น้ำของดิฉันเป็นรูปเป็นร่างแล้วจ้า จริงๆจะทำไข่เจียวก็ได้แต่ว่ามันง่ายไปนะไข่เจียวอ่ะ เดี๋ยวเพิ่มความยากอีกมันนิดเดียวไม่ได้ยากมากนะฮะ ทำง่ายๆเลยคุณผู้ชม ฉันไม่มีอะไรแล้วฉันต้องขอ ตัว กลัวน้ำตาความหลังจะรั่ว ออกมาให้เห็น เพราะน้ำตา ฉันมีค่า แป๊บเดียวก็ได้ทานแล้วนะคะไข่น้ำ ไข่น้ำง่ายๆเลย ขออันนี้ก่อน ป๊าบ ไม่ถึง10 นาทีก็ได้รับประทานแล้วนะคะ ไข่น้ำของวาวาจ้าวาวาทำแบบนี้เลยนะคะ เอาสิ ใส่น้ำลงไปจ้า รับรองอร่อย อร่อยเด็ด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 นั่นคือไข่น้ำมันคือไข่น้ำ เติมนี้ไปหน่อยละกันอร่อยเลยค่ะ จบข่าว เดือดแล้วคุณผู้ชมขอใส่ความจี๊ดจ๊าดลงไปหน่อยนะคะ อุ้ยชอบกินขึ้นช่ายเหรอ เยอะไปไหม เสร็จแล้วคุณผู้ชมนะคะเมนูไข่น้ำ พร้อมรับประทานได้เลยจ้าใครอยากได้น้ำมากน้ำน้อยแล้วแต่สะดวกเลยนะคะ นี่จ้าไข่น้ำมารับประทานกันเลยนะคะ